วิธีเปิดโหมดมืออาชีพใน Facebook ส่วนตัวเพื่อสร้างรายได้ทำยังไงไปดูกันครับ อันดับแรกเข้าไปที่แอป Facebook เลยนะครับ กดไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วกดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นคำว่าเปิดโหมดมืออาชีพ กดเข้าไปเลยครับ กดเปิดเลยครับ หลังจากที่เราเปิดโหมดมืออาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าโปรไฟล์ของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นโปรไฟล์ Creator Digital แล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็เข้าไปดูเครื่องมือต่างๆ ที่ระบบให้มาในแดชบอร์ดมืออาชีพได้เลยนะครับ ให้เรากดตรงคำว่าดูแดชบอร์ด พอเข้ามาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นช่องประสิทธิภาพการประมวลผลของโปรไฟล์ของเรา ว่ามีการเข้าถึงหรือการมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนนะครับ เขาจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับ แต่ผมให้เราเลื่อนลงไปดูเครื่องมือการสร้างรายได้นะครับ กดไปที่การสร้างรายได้ครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีมือใหม่หลาย ๆ ท่านไม่เข้าใจกันเยอะมากเลยครับ มีคำถามเข้ามาว่าทำไมของฉันไม่มีเครื่องมือเหมือนของคนอื่น ไม่มีโฆษณาในสตรีม ไม่มีโฆษณาในคลิปรีลคือผมจะบอกงี้นะครับ มันก็บอกอยู่แล้วคำว่า not yet eligible เนี่ย คือคุณยังไม่มีสิทธิ์หรือว่าคุณยังไม่ผ่านเกณฑ์ หน้าที่ของคุณก็คือลงคลิปทำคลิปจนกว่าจะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะครับ แล้ว Facebook ก็จะส่งเครื่องมือต่างๆ มาให้เราเอง ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาในคลิป Reel หรือว่าโฆษณาในสตรีมนะครับ